คลิปนี้สำหรับคนที่มาตั้งคำถามถามครูนอร่าไว้แล้วครูนอร่าไม่ได้ตอบค่ะ ตั้งใจจะเอามาตอบให้หมดในคลิปนี้นะคะ เริ่มเลยคำถามนี้นะคะ บอกว่าอยากซื้อของใน TikTok กดไปที่ตะกร้าไม่ขึ้นสินค้าให้ซื้อค่ะ เป็นแบบนี้ทุกคนแต่แก้อายุใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่เห็นตะกร้าของร้านไหนเลยอะแสดงว่าบัญชีของเราอะมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็เลยไม่สามารถซื้อของใน TikTok Shop แทนได้ ทีนี้ถ้าอยากจะซื้อนะคะ ก็คือแนะนำให้ใช้บัญชีที่อยู่ในประเทศไทยนะคะอาจจะเป็นญาติที่อยู่ในประเทศไทยนะขอวิธีล็อกอินเข้าไปแล้วเราก็ใช้ Account นั้นนะคะในการสั่งซื้อสินค้า TikTok Shop แต่ก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่านะถ้าใช่ก็ใช้วิธีแก้ไขแบบนี้นะคะ ไปต่อคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าให้สอนวิธีแก้ไขอายุใน TikTok ทีค่ะ ดูช่องพี่แล้วแต่มันไม่เหมือนที่หนูเป็นค่ะ ของหนูขึ้นว่าอายุไม่ถึง 18 แล้วก็ไม่สามารถเป็นอายุได้ด้วย ถ้าหากว่าเราอายุเกิน 18 แล้วนะคะ ให้เข้าไปรายงานปัญหากับ TikTok นะคะ กดไปที่ปุ่มคำว่ารายงาน แล้วก็แนบบัตรประชาชน พร้อมกับชื่อช่องไปด้วย ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการปรับข้อมูลให้นะคะ ชื่อบัญชีธนาคารกับบัตรประชาชนไม่เหมือนกันทำยังไงคะ ถ้าเป็นในฝั่ง seller นะคะจำเป็นจะต้องเหมือนกัน ถ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ยให้เราไปกดเพิ่มบัญชีธนาคารใหม่เข้าไปอีกหนึ่งบัญชี ซึ่งจะต้องใช้บัญชีที่ตรงกันกับบัตรประชาชนนะคะ ถึงจะถอนเงินออกมาได้นะคะคอมเมนต์นี้นะคะ ขึ้นแบบนี้แก้ไงคะ คุณนอร่าเข้าไปดูแล้วนะคะ เขาแค่ส่งอีเมลมาบอกเฉยๆว่าเราลงทะเบียนแล้ว แล้วก็ให้เราเข้าไปอ่านข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีหลักเกณฑ์ยังไงในการลงสินค้า ไม่มีช่องเพิ่มลิงก์สินค้าในคลิปทำไงคะ มีแค่ช่องมินิเกม ให้แก้โดยการไปเปลี่ยนเสียงเพลงที่เราใช้ในคลิปนะคะ เป็นเสียงเชิงพาณิชย์เดี๋ยวมันก็จะสามารถใส่ลิงก์สินค้าเพิ่มเข้ามาได้นะคะ อยากทราบว่าเราจะแก้ยังไงคะ มีลูกค้าสั่งสินค้าในหน้าเข้ามา แต่รายการสั่งไม่ขึ้นในแดชบอร์ดคำสั่งซื้อเลยไม่ทราบว่าลูกค้าสั่งสินค้าตัวไหนเข้ามา ในหน้า TikTok Shop จะไม่รู้เลยนะคะว่าลูกค้าคนไหนสั่งซื้อสินค้าตัวไหนเข้ามา แต่ว่ามันจะมีในส่วนของโปรแกรมแค่ในหน้าที่เราจะรู้ว่ามันมีสินค้าตัวนี้สั่งเข้ามา แต่ไม่รู้ว่าจากลูกค้าคนไหนนะ คอมเมนต์นี้ที่บอกให้สอนทำหน่อย เนื่องจากมันสอนใน TikTok ไม่ได้ มันจะมีพวกข้อมูลบัตรประชาชนเบอร์โทรอีเมล ข้อมูลบัญชีธนาคารพวกนี้ครูร่าเคยทำไว้แล้ว แล้วก็แบบโดนลบหมดเลย โดนแจ้งเตือนด้วยตัวแดงเลย ก็เลยไม่สามารถเอามาลงอีกได้นะคะ เพราะว่าทำไว้แล้วโดนลบเรียบร้อยนะคะครูนอร่ามีคอร์สสอนเป็น TikTok Shop การกุศลนะคะ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนนะคะ สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ โดยการแอดไปที่ @krunorah นะคะ ในนั้นจะมี list เมนูให้เข้าไปเรียนได้เลยนะคะ ส่วนจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็คือแล้วแต่ได้เลยค่ะ ก็เลยเอาไปอยู่ในคอร์สแล้วกันนะคะ ในคอร์สครูนอร่าก็ทำใหม่เพิ่มขึ้นมา คำถามยังไม่หมด เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะจ๊ะ